ความเป็นเอกภาพนะฮะแล้วก็ก็เติบโตอย่างรวดเร็วนะฮะแล้วก็ในในโอกาสวันนี้นะถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดียิ่งนะที่เป็นศักราช แห่งการก้าวย่างสู่ศตวรรษใหม่ ของความร่วมมือก็ได้นะ โดยเฉพาะ ในสิ่งที่ เราได้ มีแผนงานนะและก็เตรียมการที่จะทำความร่วมมือกันนะคือความร่วมมือ ในด้านการค้าโดยเฉพาะ ความร่วมมือในด้านที่เกี่ยวข้องกับการค้าต่างๆและก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือเรื่องพลังงาน energy นะซึ่งพลังงานเนี่ยถือว่าเป็น องค์ประกอบที่สำคัญนะในการขับเคลื่อนภาคเศรษฐกิจของโลกในปัจจุบันนะไม่ว่าจะเป็นภาคการผลิตตั้งแต่เริ่มต้นการผลิตวัตถุดิบนะจนกระทั่งเป็นการผลิตเทคโนโลยีชั้นสูงนะรู้ล้วนแต่เกี่ยวข้องกับพลังงานทั้งหมดทั้งสิ้นนะและไม่ใช่กิจกรรมของมนุษย์เท่านั้นนะแม้